สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ชาวช้างบ้านศาลามารวมตัวกันนะคะ ไอ
ใส่ เนี่ยไม่ชอบคือใส่
มาดูช้างเล่นน้ำที่ท่าดินสอบ้านศาลากันนะคะ ก็มีพี่แป๊บซี่นะคะ
ชมบรรยากาศพอนะ
แล้วก็น้องนำโชค คำเมิน ก็น้องเล็กนะคะเนี่ย
นู่นสายฝน
วันนี้รู้สึกว่าคนจะคึกคักมาก บรรยากาศโดยรอบนะคะ ลมแรงมากเลย
เออ เหรอจะรู้ เปิดซ่อง
อืมอะกลูไม่มันเป็นแบบเนินลง อืม มันเป็นแบบสไลด์ลงชันเออชันลึกอ่ะ ไม่ได้ว่าตื้นเหมือนแต่ก่อนนะ
แล้วเป๊ปซี่มันจะเล่น
ไม่กล้าลงกลัว
เขาใส่มองเนี่ยลอยลอยลง ลงมา
บรรยากาศคึกคัก
ได้ถ่ายมาได้วะเนี่ย ให้ดูรอบความเรา ความ ก็ได้
วันนี้น้องพูนทรัพย์ก็ได้มาอยู่ใกล้พี่เป๊ปซี่แล้วนะคะเนี่ย
เก็บวันโนด
ดูตานางจะมีความสุขมากเลย ยังไงสาว ไม่กล้ากินเลยเหรอ บรรยากาศช้างบ้านศาลาเยอะมากนะคะวันนี้ ช้างตกงาน ทำมาทำหน้าอะไรนี่ หืม ทำตาปิบๆไม่ได้นอนวะ
เฮ้
ส่งทะลุก็ได้ก็ได้แล้วว่าผล
อุ้ย
ส่งทะลุ
จอยดิ
จอย
ไม่จ้อยอ่ะ
คือจอย
ว่าประจำของกูนะแต่โปกีประจำนะ
โอเคว่าดังเว้ยนู่นดิ
มาดูผู้บ่าวนี่ เอาเลยพ่อนี่ ดูดิผู้บ่าวชอบนี่
ปลายไม่เลื่อย ไอ้ปลายเลื่อยนี่
ฮะ
ไอ้บอน
ไอไปอ่อนบ่โอ้
หาวจริง
อ้าวจริงๆ โอ้โห ดูดิคะ
โอ้ยเยอะเยอะ
หนุ่ม หนุ่มเดินตามสาวแล้ว นางก็เล่นตัวอีก <laughs> สาวพูนทรัพย์ หนุ่มเดินกอดเลยกายหนึ่ง ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม อือหือ เกิดอะไรขึ้นนี่ อุ้ยกัง นี่มา <laughs> ตกใจ ไม่ใช่อะไร <laughs> ตกใจ ช้างน้อยวิ่ง ตื่นหมดเลย <laughs> ไม่มีอะไรนะคะ ช้างน้อยตื่น ตื่นวัวนิดนึง พากันแตกตึงเลย ระทึกช้างวิ่ง <laughs> มาทางนี้น้องไข่จะวิ่งทันไหม <laughs> โอ้ย ไม่มีอะไร ทางนี้เงียบกิ๊บ ชินสนามทางนี้ ตกใจหมดเลยเนาะน้องไข่นึกว่าอะไรเกิดขึ้น ถ้าช้างเยอะก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ดูดิทรัพย์มงคลเล่นอย่างสนุกเลย
ไล่วัวก็ไล่มาแล้วนะ
ไหน
ทรัพย์มงคล
เอ้าเหรอ ไล่วัวเองนะอู้ดูดูนอนกลิ้งนู่น สนุกใหญ่เลย
โดนไป
กลับบ้านกันหมดแล้วทีนี้